กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องนัดเนาะตอนนี้เฮาก็สิรีวิวเฮือน อย่างเป็นจริงอย่างเป็นจังแหละพี่น้องเมื่อกี้นี้ ไปเบิ่งพ่อน้องบิวคุยกับแม่เพิ่นแม่น้องบิวเนาะแบบว่าโอ้โหทั้งคุยทั้งเขินเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิรีวิวเฮือน ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า ฮอดไซแล้วเฮาก็ยังบ่ได้เข้าไปทางในเนาะเฮาก็สิพาพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง ในเฮือนว่าเป็นจังใดเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังโบกกันอยู่ในเฮือน เพิ่นกำลังโบกเฮือนอยู่ตอนนี้ สิเข้าไปเบิ่งว่าบ่าวตายอยู่ไส เฮ็ดหยังเนาะคือส่องคักแท้เนาะ <laughs> โอ้ทางนี้น่ะสาบบ่
แม่น สาบโบกโบกสาบ
อิหยังเนาะบัดนี้เนาะกอดข้อแม่ใหญ่
สบายดีป้าลุง
<laughs> ดีใจยิ้มบ่ฮุบเลยน้องบิว <laughs>
สบายดีพี่น้อง
โอ้ เธอ
อย่านั่นแหละ แม่เพิ่นมีลูกใหม่
มีลูกใหม่แล้ว แม่น้องบิว
แม่เพิ่นมีลูกใหม่
ป้า ถูดังไผเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็นทางหลังบ้านพี่น้องเฮาว่าสิเข้าทางหน้าบ้านเฮาเข้าบ่ได้เพราะว่าเพิ่นสาบอยู่ ทางเขาเนาะ
ก็นั่งกับตัวแล้วกันเลย ขาวฟันได้ป่ะ
โอ้ทางนี้น่ะสาบแล้วล่ะพี่น้อง ทางนี้น่ะสาบเรียบร้อย สาบแล้วแล้ว
บาทเองก็มี
<laughs> ตาย ตาย
ได้
<laughs>
โอ้ สบายดีพี่น้อง โอ้ หลักมาทางหลังให้เห็นแล้วพี่น้อง
สร้าง <laughs> เอาก็มาลักเบิ่งเนาะว่าสาเพื่อนเป็นอยู่บ่
เป็นแล้ว
บ่น่า
<laughs>
เป็นเป็นแล้วเห็นเป็นแหละ
อืม
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย
โอ้สาบเรียบร้อยแล้วทางนี้ ยังแต่นอกเนาะบัดนี้เนาะ สาบแล้วนี่สิเฮ็ดหยังต่อนี่
มาหน้า
มา โอ้มาน้ำเทพื้น
แม่นะ
อืม มาน้ำเทพื้น พื้นเพิ่นยังบ่ได้เก็บพี่น้องเพราะว่าเพิ่น หากเอาไม้ลงเนาะก็เลยยังบ่ได้เก็บ อัน ลบได้ยังบ่ได้ลบบ่นี่
นะ
เออ
ที่ไปซีลบก่อนแล้วพวกเพิ่นมาโบกก่อนก็ได้เพราะว่ามันบ่ได้หัว ตัวนี้ก่อนก็ได้
สาบแล้วจังสิขึ้นลบบ่
แม่
โอ้ เออก็
ไม่ต้องเปิดปูนบ่ได้เต็ม แต่ว่านะ
ตาเพื่อนเองมื้อนี่ แต่ละมื้อเฮ็ดอยู่บ่นี่
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ
ไปเพิ่นนะ
เช้ายังมืดที่ทำ
ตามตัวเพิ่นเองเด้อ เพิ่นก็สิเฮ็ดตัวเอ้ย
บ่เห็นบ่เห็นเห็นได้กินนี่นอนกันนอน
เขาบ่ เขาบ่อยู่เด้อเนาะ เขาตาย เอาบ่เห็นว่าบ่เห็นว่าเขาบ่อยู่เด้อเนาะ
เธอ
วิ่งหา
มาเบิ่งวิธีว่าตายสาเพื่อนพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นพี่น้องอยู่วัดได้บอกกูเองตัว
มาอีกรอบหน้าคือสิเห็นนั่น ปูพื้นเนาะ
แม่แหละ
คือสิเห็นปู
ซ่าๆนี่หนึ่งแหละ
เพื่อมานะมาน้ำหลายๆมื้อเด้อมันจังบ่แตก พื้นมันจังบ่แตก
เขาต้องมาหน้าไปหลายมื้อก่อนเผื่อ ให้มันโยกลงก่อน ท่านเนี่ยบ่ได้เนี่ยยันพื้นสุด
ไปก่อนดินเขาบ่ได้ ดินเขาบ่ได้แห้งเลย
แม่
แม่นทั้งเทิงนี่ก็สาบบ่นี่
เลย
โอ้
โอ้ทางควรบ่
แม่นทั้งเทิงหัวนี่แหละ
ว่าสิป้าไปก่อนเพราะว่า ถ้าเราหาเขาอัดเด็ก ตอนหนาไป
แม่นแม่น
บ่ได้เนาะ
แม่นแม่นมันจังบ่เปลือง
แต่กันแน่บ่เห็น
อืม
เดี๋ยวเราก็ไปก่อน
โอ้น้องลิงเป็นผู้หิวน้ำมา ให้
ครับเดี๋ยวนะ
สร้างตาย <laughs> เขาเจ้าว่าอยากเห็นนั่นวิธีเอาหนูเขาเจ้าว่า เขาเจ้าอยากเห็นวิธีเอาหนูว่ะ
โอ้
<laughs> ถ้าเบิ่งอยู่ซ่องบ่าวตายเด้อพี่น้อง บัดเพิ่นมีซ่องบ่แหละจังสิได้เห็นวิธีเอาหนูเนาะ
นี่จะแอะนะ
<laughs>
บ่ยากเลยพี่น้องเอ้ย
วิธีเอิ้นหนูมาก็ได้ <laughs>
สบายดีป้าลุง
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
สวัสดีพี่น้อง
เห็นบ่
ไอ้ยังเนาะคือมีกล่องทั้งหน้าเนาะ
แม่นกล่องเฮาหลังจากเฮาสิไปเอาเมื่อวานนะเฮาก็สิมาเฉลยมื้อนี้ว่ามีหยังอยู่ในเนาะ
สื่อ
กล่อง
ใช้แนวตัด
นี่
ตัดทางว่าตายลง
เดี๋ยวตัดเลยบอก
เอาแบบตายลงมือไปเลย
แกะกล่องนี่เป็นครั้งที่สองอยู่เฮือนบ่าวต่าย
เขาตกใจเลยค่ะอยากเบิ่งไอ้เห็น
เอาพี่ยังแน่ อันนี้
ตูดค่ะหน่อยก็เจ้
กล่องนี่
ตูดเขาแน่ตูด
แม่เพิ่นผู้ใจดีเนาะเพิ่นฝากมาแต่เดนมาร์กเลยไกลเลย
ใช่รีรอเนาะ
แม่นว่ามีหยังเข้ามาลุ้นนำกันก่อนเนาะ
แม่น พอดังๆเด้อน้องนัด
ว่าเอาเว้าดังอยู่ แกะสองข้างเลยสิ
สนี่หูตึง
แม่นเลย
สนี่หูตึงเลยพี่น้อง
แกะกล่อง
FC ก็สิหูตึงคือสนี่อยู่ <laughs> อุ๊ยขอโทษหลายๆเด้อป้าลุง
ทีนี้คือไปว่ากับ FC กับแบบนั้นน่ะนะบ่
FC น้องนัด
จะขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษไปแล้วขอโทษเด้อ
ตัวเองหูตึงไปหมูหูตึงนะ
เขา ว่าไอ้หัวหน่อยหัวนะ
นี่บ่อยหัวพี่น้องเลย
มี FC เพิ่นบอกว่าบ่ต้องตั้งชื่อสนีป่าแล้ว เขาบอกสนีอิหยังก็สนีผ้ามวน
ว้ายแบบนี้ก็ม่วนได้
ฮะ เปิดออกมา ฮะ
กำลังตั้ง
อิหยังอันนั้นคือมีกระเป๋าบ่
กระเป๋านี่นะอันนี้เป็นกระเป๋าของ แม่ใหญ่จืด
โอ
เพิ่นบอกว่าไว้ก่อนละ
้
ใจ กระเป๋านี่ ของอันนี้เป็นของ
ของยาย
แม่บ่าวตาย
โอ้
คือวัยรุ่น
ได้สองดองเลยดองสองดองได้คือกันเลย
หลายเด้อ
อันนี้ด้วยสะ
ป้าสิได้ไปพายก่อนแม่ใหญ่จืดจะบ่นี่เนาะ
อันนี้เป็น กระเป๋าบ่าวตาย
ฮะ ป้า
สาวพายก่อน
ลองเปิดเบิ่งดูค่ะ
อาจจะของขีดนะเอามา
ตัดแล้ว
ป้าสะบัดงามเด้อพี่น้อง
ตัดท้ายทงซะเด้อ
งามแท้งามว่า
อันน่ะเพิ่นผากมาให้ใส่แม่ใหญ่จืดใส่ขโมยขมากหรือว่าไปวัดไปว่า
ของเมืองนอกนะ มักได้แบบนี้นะดีได
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกันผากกระเป๋ามาให้แม่ใหญ่จืดใส่ไปวัดไป
แม่นแม่น
ขอบมุกขอบใจ
ว่าเพิ่นน่ะแล้วเขา
โอ้ยซ้ำแม่ยังจื้นสิพาย
หลาย
อันนี้กระเป๋าใส่โทรศัพท์
ๆลูกสาวเราเต็ม เต็มแฮงจ้ะเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เพิ่นว่าเป็นเสื้อของน้องนาดเนาะนี่เนาะ
ฮะเสือนังนาดบ่
ใส่ยามหนาว
ป้าสิบ่ฮ้อนซะบ่นังนาดเวลาใส่นะ
ไปใส่ยามหนาว
ยามหนาวเนาะมันก็สิอุ่นเฮ้ยซ้ำโตสิอุ่น
อุ่นแน่น้อยคือเกาหลีเพิ่นเลย
คนที่คือ
เอาเว้าหยอกเพิ่นพี่น้อง
คือเกาหลีเลยแบบตาย
เป็นดังพื้น
คิดว่าบ่อายเลย
อ้าวเสืออะไรคือเกาหลีเต็มบ่ได้ว่าคนเนาะ
<laughs> บาดสิเว้า บาดสิเว้ากำลังสิย่อง
เนาะอันสุดท้ายนี่คือของบ่าวต่ายอันนี้พี่น้องเอ้ย
ป้า
ให้อบอุ่นอันนี้แล้วเนาะสองคนนี่เนาะ
แม่น
จ้าเด้
ผู้แม่น้องกิ๊กอิจแม่น้องแก้มบุ๋มอิจฉา
บ่ได้ซ้ำเบิด
เฮาบ่ได้น้ำ
อ้าปากให้กงโป่งอยู่เพิ่นอิจฉาน่ะ
ขอบคุณแม่ทางเดนมาร์กหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะขอให้ได้แต่เงินแต่คำเด้อ
บัดได้เด้
ไว้ใส่ยามหนาว
ขอขอบคุณเด้อแม่ที่เมตตาส่งของมาให้ลูกก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่โชคแต่ชัยให้เป็นเศรษฐีหลายๆพันล้านเลยพี่น้องเอ้ย
สาธุ
สาธุยายเด้
เพิ่นพากระเป๋ามาให้ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีและแต่นี้ต่อไปให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ให้มีแต่ร่ำแต่รวยเด้อแม่เด้อ
สา
แต่เงินแต่คำเด้อเงินไหลนองทองไหลเขาเด้อให้หังให้มีสาธุ
งามอันนี้เนาะ
เพิ่นก็สิได้บุญอยู่เด้อ
เอาไป
อ่ะโซโซมึงด้วยค่ะ
แต่สิดีใจหลายอุ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
เบิ่งเบิ่งสิบอกว่าถ้าแม่จื้นเพิ่นก็สิเฮ็ดไปสิเลยแหล้ว
เพิ่นว่า
อยู่ทางในมีหยังอยู่ทางในมีหยังกะสิมีแต่คำหมา
เพิ่นมาทำบุญแล้วเพิ่นว่าให้มีใหญ่จื้นน่ะใส่คำหมาคำพูลงวัดลงว่าเพิ่นก็จะเอาบุญนำกัน
โอ้ยสาธุเด้อให้บุญคำนำสู้เด้อที่แม่ตาแม่ใหญ่จื้น
แม่เฮาก็
เฮาก็ดีใจหลายแล้วได้ให้แม่ใหญ่จื้นก็ได้
ผู้เป็นลูกเป็นเต้า
แม่น
จำบักไข่นะคะ
มันเบิดบ่แห้งค่ะมันเขา
น้องวิวเพิ่นละสิพายแม่บ่ได้พายดอก
ให้อีแม่
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
ต้องส่องไหน